ไม่ใส่อันนั้นหรอ
วันนี้ เรามาเที่ยวงานกาชาด นี่พาครอบครัวมาเที่ยว ลูกสาว ฮัลโหลหน่อยลูก พ่อ พากันมาเที่ยวงานกาชาด เดี๋ยวพาดูไปเรื่อย วันนี้ไฟเขาสวยมาก คนก็เยอะนะ ก็มีที่จอดรถเยอะอยู่นะ มีเจ้าหน้าที่รักษา มีชิงช้าสวรรค์ด้วย ผู้คนมากมาย จะพาไปทางไหนกัน ไฟสวยดีเนาะ โห อะไรลูก ไข่ปลาหมึก
เดียวเราได้โอนทีเดียวใครจ่ายตังค์จ่ายไปเราก็โอนทีเดียว ไม่เดี๋ยวจ่ายหลายคนงง
อะไรลูก
เยอะมากเลย
กินอะไรอ่ะ
ไข่หมึกทอด
ก็ไปรอสิลูก นั่นไง ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกลูก ไปดิ นี่ลูกสาวจะกินไข่ปลาหมึกทอด แถวยาวมาก ลูกสาวไปยืนต่อโน่น เกือบท้ายสุดโน่น ใกล้ถึงคิวลูกสาวเราแล้ว กินไข่หมึกทอด ไป เอาไป มีดนตรีด้วย ทาโกยากิ คนก็เยอะอยู่นะ กินหรือเปล่า ข้าวเหนียวมะม่วง น่ากินมาก เอาที่หั่นแล้วด้วยสิพ่อ นี่ได้ ทุเรียนน่ากินมาก นี่เห็นไหมทุเรียน
เหนื่อยจะซื้อแล้วเด็กก็ไม่ดีเด็กประชารัฐเวอร์
เดี๋ยวจะซื้อทุเรียน เป็นเงินเท่าไหร่คะเนี่ย
1,290
โอเคค่ะ นี่ทุเรียนน่ากินไหม
ไม่เก็บค่า